โอเค หลายเนาะ สวัสดีครับวันนี้วันที่1เดือนกันยายนปี66วันนี้ก็มาทำรถโคซีรีส์ของพี่ชายที่แสนดีของเราอีกคนนึงนะครับคันนี้ประมาณ400กว่าม้า ของพี่เขาเกียร์กระปุกไม่ไหวแล้วเมื่อเท้าก็เลยมาให้น้องตัวจัด เกียร์ออโต้ซิ่งนะครับเกียร์ออโต้ซิ่งก็คือเป็นเกียร์ออโต้ Fortuner ตัวใหม่นะครับ6 speed อันนี้คือเกียร์นะครับ6 speed พร้อมปรับแต่งแล้ว modify เรียบร้อยอันนี้คันเกียร์นะครับคันเกียร์ ตัวนี้สายคันเกียร์นะครับพวกนี้เราเบิกมาใหม่แล้ว อันนี้ ลูก torque นะครับลูก torque flywheel ข้างล่างเงินน่าจะเป็นหัวหมูเกียร์นะครับหรือ หัวเกียร์ครับต่อมานะครับจะเป็นกล่องเกียร์ แบรนด์ ARC Racing Gear นะครับ Automatic Transmission ปังๆเลยครับ ต่อด้วยสวิตช์ shift เกียร์ที่พวงมาลัยซึ่งรถกระบะส่วนใหญ่จะไม่มีคันนี้พี่ก็ขอเต็มครับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิด Engine Brake นะครับ เอาไว้ขึ้นเขาลงเขาและลุยฝน change เกียร์ได้เหมือนเกียร์กระปุกอันนี้สวิตช์เปิดปิด lock up ไว้ออกตัวเต็มๆให้ลูก torque ทำงานได้เต็มที่นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นไฟบอกเกียร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่โลกมนุษย์มีขาย อันนี้แผ่นเพจ flywheel ที่เราสร้างขึ้นมา1เพจ flywheel ขาเกียร์นะครับแล้วก็ ขาที่ยึดสายเกียร์นะครับยึดสายเกียร์ตรงนี้ ต่อมาจะเป็นเรื่องของ oil เกียร์นะครับ oil เกียร์นี่ดูนิ้วคุณตัวนะครับ ARC Racing oil เกียร์เนี้ยเขาเรียกว่า oil เกียร์เวลาไปซื้อเขาบอก oil เกียร์ไม่ให้เอาหม้อน้ำมาทำ oil เกียร์นะ คนละเรื่องกัน ชุดนี้รับได้ประมาณพื้นฐานที่450ม้าถึง500ม้า ถ้า ดีเซลนะครับ450ถึง500อ่ะน่าจะสบายๆส่วนวงเล็บนะเบนซิน800ถึง1,000ม้ามาเลยครับ ช่างตัวจัดให้ได้ครับ